สวัสดีครับผม JOETHz ครับคลิปนี้ผมก็จะพาทุกคนออกตามล่า Ghost Car ภายในเกม GTA San เลยนะฮะก็คือเฉลยว่า Ghost Car ซ่อนอยู่ที่ไหนบ้างในเกมนี้นั่นเองนะฮะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดติดตามก็ด้วยที่สำคัญที่สุดเลยนะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะฮะเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่จากช่อง JOETHz นะฮะถ้าทุกคนพร้อมแล้วก็เดี๋ยวไปรับชมกันเลยแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่อันดับแรกเลยแล้วกันครับสำหรับอันดับแรกครับหลายคนน่าจะเคยมานะแล้วก็มาบ่อยด้วยนะสำหรับสถานที่นี้เราจะเจอ Ghost Car ได้ถึง2คันเลยนะก็คือสถานที่ Black O Beyond นั่นเองนะก็จะเป็นทะเลสาบนะอยู่ใกล้ๆเลย แต่ว่ามันจะอยู่เยื้องๆด้านบนนั่นเองนะจะเป็นเหมือนรูปเกือกม้า2อันติดกันนะฮะเราก็มายังสถานที่นี้ได้นะเราก็จะได้พบ Ghost Car ถึง2คัน แล้วก็แปลกนิดนึงนะ Ghost Car คันแรกที่เราจะได้เจอด้านบนตรงนี้นะฮะมันจะเป็นสีแดงนะลองสังเกตดูนะเรามาทุกครั้งเลยนะมันจะเป็นสีแดงนะแต่ว่ามีอีกคันหนึ่งนะคันนี้มันจะสุ่มสีให้เรานั่นเองนะฮะเราก็จะได้พบ2คันในสถานที่เดียวเลยนะฮะ มาต่อกันที่สถานที่ต่อไปครับสำหรับสถานที่นี้ครับก็รู้จักกันในนามของบ้านของฆาตกรนั่นเองนะแล้วก็สถานที่นี้มันจะแปลกนิดนึงนะฮะเรามาในครั้งแรกมันจะไม่มีอะไรเลยนะฮะให้เราว่ายน้ำไปยังเรือยอชต์ตรงนั้นนะฮะเดี๋ยวกลับมาดูเดี๋ยวจะมีอะไรเกิดขึ้นนั่นเองนะเราดูด้านหลังนะยังไม่มีอะไรนะฮะตอนนี้เรามายังเรือยอชต์แล้วนะฮะเดี๋ยวเรากลับไปยังสถานที่บ้านของฆาตกรเมื่อสักครู่นี้นะฮะเดี๋ยวมาดูว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นนี่เลย <laughs> มันจะมีเครื่องบินผีและประเด็นก็คือมันมี Ghost Car ด้วยนั่นเองนะฮะนี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งสถานที่ Easter egg ในเกมเลยก็ว่าได้นะฮะที่เราจะได้พบกับเครื่องบินผีแล้วก็ Ghost Car นั่นเองนะเมื่อกี้เห็นป่ะเราไม่เจออะไรเลยนะ <laughs> กลับมาเจออะไรก็ไม่รู้นะเยอะมากเลยสำหรับสถานที่นี้นะฮะเหมือนผีหลอกนะอารมณ์ประมาณนั้นนะฮะเรามาไม่เจออะไรนะพอกลับมาอีกครั้งหนึ่งกลับมีอะไรบางอย่างที่โผล่ออกมานั่นเองนะฮะสำหรับสถานที่เมื่อกี้ครับมันก็จะอยู่ด้านบนตรงนี้เลยนะฮะนี่เลยนี่ด้านบนของแผนที่เลยนะฮะมันจะเป็นท่าเรือเก่านั่นแหละนะฮะตรงนี้เลยนะ มาต่อกันที่สถานที่ต่อไปครับสำหรับสถานที่นี้เราก็จะสามารถเจอ Ghost Car ได้เช่นกันนั่นเองนะ Ghost Car นี่ดูง่ายมากเลยนะดูดิ <laughs> มันก็จะเป็นรถที่พังๆอยู่นะจอดอยู่ด้านหลังของร้านแก๊สนั่นเองนะฮะนี่เลยนะฮะอยู่ด้านบนของแผนที่นะฮะนี่ตรงนี้เลยเราก็สามารถมาเจอ Ghost Car ได้ตรงนี้ด้วยนะฮะ มาต่อกันที่สถานที่ต่อไปครับ สถานที่ต่อไปไม่ห่างไกลจาก Back O Beyond เยอะมากนะฮะ มันก็จะมี Ghost Car ที่จอดอยู่ข้างถนนอีกแล้วครับท่าน โอ้โห ดูดิ มันมีเยอะมากเลยนะฮะสำหรับ Ghost Car นะสำหรับสถานที่ครับอยู่ตรงนี้เลย นี่ อยู่ใต้ล่างของแผนที่เลยนะฮะ นี่ อันนี้ Back O Beyond นะ เราก็แค่ผ่านเกือกม้าตรงนี้มานะ เราก็จะได้เจอกับ Ghost Car อยู่ตรงนี้เลยนะฮะสำหรับสถานที่ต่อไปครับ เราก็จะสามารถเห็น Ghost Car ได้ถึง 2 คันเช่นกันเลยนะ ก็คือสถานที่นี่เลยครับ นี่เลย นี่อยู่ใกล้ๆกับเหมืองเลยนะฮะ นี่เดี๋ยวผมจะขยายให้ดู นี่สำหรับใครที่อยากจะได้รถ Ghost Car นะ ใกล้ๆกับตัว UFO หมุนๆตัวนั้นเลยนะฮะ แล้วเราก็ขับมาอีกนิดนึง ตรงนี้เป็นสถานที่บ้านรถนะฮะ เราก็จะได้เจอกับ Ghost Car อีกคันหนึ่งนะ 2 อันดับเจอ 4 คันนะเนี่ย <laughs> อันนี้ก็เป็นคันสีแดงครับ สังเกตดูนะ Ghost Car มันจะขับไม่ตรงนะ เหมือนล้อมันจะไม่ค่อยตรงนะ นี่เลย เราก็จะได้ Ghost Car มาขับมันเองนะฮะ และสำหรับสถานที่ต่อไปครับ เราก็จะได้เจอกับ Ghost Car ที่อยู่ใกล้ๆกับสะพานนั่นเองนะสำหรับสถานที่นี้ครับ รู้สึกว่าหาค่อนข้างยากเหมือนกันนะ ผมมาตั้งหลายรอบนะ กว่าจะได้เจอรถคันนี้นะฮะสำหรับสถานที่ครับอยู่ตรงนี้เลย นี่อยู่ด้านล่างนะ ตรงด้านใต้ล่างของแผนที่นั่นเองนะฮะสำหรับสถานที่นี้เป็นสถานที่ที่เราไม่ค่อยที่จะมาเท่าไหร่นะฮะนี่เลย สำหรับสถานที่ต่อไปนะ อันนี้ผมบอกได้เลยว่าผมเจอมันโดยบังเอิญนั่นเองนะฮะ ก็คือผมเจอ Ghost Car คันเมื่อกี้อยู่ตรงนั้นใช่ปะ ตรงสะพานตรงนั้นนะฮะ แต่ประเด็นก็คือผมหันมาผมเจออีกคันหนึ่งนี่เลยนะฮะ อันนี้เจอโดยบังเอิญจริงๆเลยนะฮะ นี่ก็จะเป็นคันสีแดงแรงฤทธิ์เลยทีเดียวเชียวนะฮะสำหรับสถานที่แน่นอนว่าอยู่ใกล้กับสถานที่เมื่อกี้แหละ นี่ไง ผมอยู่เมื่อกี้แหละ ผมแค่ขับรถมาตรงนี้นิดหนึ่งนะฮะ ก็จะได้ Ghost Car มาอีกคันหนึ่งนั่นเองนะฮะ นี่เลย สำหรับสถานที่ต่อไปครับก็จะเป็นอีกหนึ่ง Ghost Car อีกคันหนึ่งเลยนะ ที่ผมนับว่าคันนี้หายากไม่แพ้กันนะ ก็คือสถานที่โรงขยะร้างตรงนี้นั่นเองนะสำหรับสถานที่นี้ครับก็อยู่ตรงนี้เลย นี่ มันก็หาไม่ยากนะ แต่ถ้าว่าการที่เราจะมาเจอ Ghost Car ที่จอดอยู่ตรงนี้นะ เป็นเรื่องที่ยากเหมือนกันนะ เพราะว่าผมมาประมาณสัก 5-6 ครั้งเลยนะ กว่าจะได้เจอ Ghost Car คันนี้นะฮะ ที่จอดอยู่ตรงข้างหลังผมเลยนะ สำหรับอันดับต่อไปครับ รถคันนี้ดูเหมือนว่าจะหาง่ายนะ แต่ผมบอกเลยว่าหายากมากๆเลยนะ ผมมาสถานที่นี้หลายครั้งมากๆนะ ใกล้ๆกับไอ้ตัวไก่ตัวนั้นนะฮะสำหรับสถานที่ครับก็อยู่ใกล้ๆกับหุ่นไก่ตัวนี้นั่นเองนะฮะสำหรับสถานที่อยู่ตรงนี้เลย นี่ด้านบนนะฮะ <laughs> หายากมากเลยนะ ผมมาตั้งหลายรอบนะกว่าจะได้เจอมันนั่นเองเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นอันดับ2ในคลิปนี้นั่นเองนะฮะนี่จอดอยู่ง่ายๆเลยนะแต่ว่ากว่าจะเจอนะฮะยากมากๆเลยนะเนี่ย และในที่สุดก็ถึงอันดับที่1กันแล้วครับรถที่หายากที่สุดที่เป็น Ghost Car นะฮะสถานที่มันจะอยู่ใกล้ๆกับ Area 69นั่นเองนะ Area 69 อยู่ตรงนี้นะนี่เลย พอเราวิ่งมานิดนึงนะฮะเราก็จะเจอกับ Ghost Car ที่ซ่อนอยู่ตรงนี้นั่นเองนะฮะนี่เลยมันจะเป็นเหมือนรถที่เกือบจะถูกทิ้งแล้วนะฮะแต่ว่าเราสามารถมาพบเจอกับมันได้นี่เลย มันซ่อนอยู่ใกล้ๆกับ Area 69นั่นเองนะฮะนี่เลยสถานที่นะตรงนี้เลย นี่ใกล้ๆกับสนามบินนะอันนี้ก็ Area 69นั่นเองนะฮะโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้นะฮะส่วนใครที่ชอบช่อง JOETHz ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะฮะเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับผม ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง JOETHz ด้วยนะฮะแล้วก็ที่สำคัญนะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไปด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่นะฮะจากช่อง JOETHz นะก็อย่าลืมกดกันด้วยนะครับสวัสดีครับผม